สวัสดีครับช่างไผ่ diy ครับ ช่างไผ่ใจดี นี่ก็มาแนะนำ การวาง BMS นะครับ ให้กับเพื่อนช่างที่กำลังจะ หาอาชีพเสริม นะครับ ก็ การวาง BMS ก็แบบนี้ครับ เราก็ใส่ ก่อนจะใส่แผ่น พี ซี บี ก็ ลองสนวนเลยนะครับ อันนี้สนวน สีเขียว แล้วก็ พี ซี บี ก็ให้เต็มหน้านะครับเต็มหน้าเพื่อกระจายน้ำหนักเวลาถูกกดทับ จาก หลัง BMS ลงไปนะครับ กระจายน้ำหนัก เพื่อใบเพื่อแบตเตอรี่ซองแบตเตอรี่ไม่ให้ได้รับ ความเสียหาย อย่างสาย balance นะครับ สาย balance เราก็ล็อกไว้นะครับ ยังไม่ต้องไปเสียบนะครับ นะครับ นี่ก็ บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องเรียงศูนย์เรียงหนึ่งมาหา เรียงเรียงลบมาหาบวกนะครับ ต่อ เสียบไปด้วยต้องเรียง ไม่ต้องนะครับ อันนี้ไม่ต้อง หรือจะต่อบวกมาหาลบ ได้หมดเลยนะครับขอให้ถูกนะครับต่อให้ถูก ประมาณนี้ยัง BMS ที่มี balance ในตัวนะครับ BMS ที่มี balance นะครับ ตัวนี้มีนะนี่มี balance เห็นไหมครับ ยังไม่ต้องไปต่อนะครับ ยังไม่ต้องไปเสียบสายแล้วค่อยไปไล่บวกลบบวกลบอะไร ลบไปหาบวกเงี้ย ไม่จำเป็นนะครับ ลองบอก ถามว่า ถ้าทำอย่างนี้ BMS มันทำงานไหมนะครับ มันก็ทำงานปกติของมันนะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเราเปลี่ยน BMS อันใหม่เนาะสมมุติว่ามันเสีย แล้วเราก็ถอดซ็อกเก็ต BMS ลงเสียบเข้าไปก็คือว่าเอาง่ายๆเลย BMS มันจะทำงาน สั่งชาร์จสั่งตัดยังไงก็ นี่ครับอ่านค่าจากสายนี่แหละครับ มันจะวัดในแต่ละเซลล์นะครับ ขอให้เราต่อให้ถูกประมาณนี้ อย่าง อย่างสาย balance เราก็ไม่ต้องตัดนะครับเผื่อลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าเขาเอาไปเล่นอย่างอื่นนะครับเวลาวันหมดประกันของเรานะครับ หรือเราจะเขาเขาจะ ไปเพิ่มเซลล์หรืออะไรนะครับ หรือเขาจะยกไป ลงกับชุดอื่นนะครับ ก็ปล่อยเขาอย่างนี้แหละ วิธีการ สอดสาย balance นะครับ สอดเข้าไปพับ พับแบบนี้ เสียบเลยนะครับ เสียบเข้าไปในระหว่างชั้น ประกบเซลล์นะครับที่เราต่ออยู่ เนี่ย เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่มาฝั่งนี้ก็ สอดเข้าไป แล้วก็ล้วงออกมานี่บัดกรีแบบนี้นะ อันนี้ก็ เวลาเราจะบัดกรีอ่ะ นะ อันนี้ก็จุ่มฟักเลยครับ จุ่มน้ำยาฟัก นะครับมันไม่มีแบบ ติดนิดเดียวติดเลยอันนี้คือแบบ ติดแบบ แน่นๆเลยเพื่อความมั่นใจนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีแบบ สายหัวตะกั่วไม่พอนะครับ มันจะซึมครับ มั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการ เข้าขั้วแต่ละขั้วนะครับ ขั้วนิกเกิลนะครับก็พอกตะกั่วเข้าไปให้มันหนา เพื่อรับโหลดนะครับ จากกระแสสูงๆนะครับ อันนี้ต่ออันนี้รอยต่อเซลล์นะ รอยต่อเซลล์เราจะเห็นไหมครับว่ามันยังไง ชัดแค่ไหนแต่จะล้างให้ดู เอาแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองล้างด้วยทินเนอร์ จะล้างให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับซึมลงไป ตะกั่วจะซึม เห็นนะ ต้องดูฝั่งนี้ มันเหมือนแบบ เหมือนไม่ติดเมื่อกี้ ถ้าเรามาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับ นี่ครับพอเข้าไป เพื่อนำกระแสนะครับ กระแสจะผ่านได้ดีนะ เวลาแบบ ผู้ใช้งานนะครับจะได้ปลอดภัย เวลา ดึงโหลดหนักๆนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราเชื่อมแบบเป็นจุดเป็นจุดมันก็ไม่ดีนะ เอาแบบนี้เลย แต่ละชั้นก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ครับ นี่ครับ ชัดเจน แล้วก็ สนใจ ปรึกษาได้ครับ ประกอบแบตเตอรี่ถ้า เพื่อนช่างอยากจะ หารายได้เสริมนะครับ ก็ พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ ปรึกษาได้ครับ โอเคแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับช่องช่างไผ่ใจดีครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อสายกันอีกที เดี๋ยวคลิปหน้า ประกอบเสร็จก็ จะลงอันอื่นต่อนะครับ ลงตอนเสร็จอีกนะครับ แล้วก็มีคลิป ถัดมานะครับลองไปเลื่อนดูได้ครับในตอนที่เรา ใส่ ประกอบเซลล์แบตนะครับอนุกรมเซลล์แบตนะครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับก็ เข้าไปดูได้ครับครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับเพื่อนทุกคนนะครับขอบคุณครับ